เป็นเรื่องฮือฮาหลังจากวันคริสต์มาสมีรายงานว่านักแสดงหนุ่มหล่อ ซงจุงกิ ที่เคยมีข่าวหย่าร้างกับอดีตภรรยาไปเมื่อปี สองพันสิบเก้า ทางเอเจนซี่ได้ออกมายืนยันเป็นเรื่องจริงที่นักแสดงหนุ่ม ซงจุงกิ กำลังออกเดทกับสาวนอกวงการบันเทิง เอเจนซี่ได้กล่าวว่า นักแสดงซงจุงกิกำลังเดทกับผู้หญิงคนนั้นกำลังมีความรู้สึกเชิงบวก ต้นสังกัดกล่าว เราหวังว่าคุณจะมองความสัมพันธ์ของพวกเขาอย่างอบอุ่น พวกเขากล่าวเพิ่มเติมว่า เราขอความเข้าใจจากคุณเกี่ยวกับข้อเท็จจริงที่ว่าเราไม่สามารถยืนยันข้อมูลใดๆได้นอกเหนือจากความจริงที่ว่าพวกเขากำลังออกเดทกัน และเราจะขอบคุณหากคุณละเว้นจากการเผยแพร่รายงานที่คาดเดาหรือไม่ได้รับการยืนยันใดๆ อย่างไรก็ตามเราขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยค่ะ